สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน เกมหรรษากับครูปุ๋ยพาเพลิน กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ครูปุ๋ยก็มีเกมสนุกๆจะมาชวนเด็กๆเล่นอีกเช่นเคยค่ะ กับเกมที่มีชื่อว่าเลขไหนหายไปนะ กติกาการเล่นง่ายมากๆเลยค่ะ ให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไปลงในช่องว่างนั่นเองค่ะ ว่าแต่ตัวเลขที่หายไปมีเลขอะไรบ้างนะ เอ๊ะ แล้วหายไปไหน หรือว่าไปแอบซ่อนอยู่ใต้หลังภาพกันแน่นะ เด็กๆ คะ มาช่วยคุณครูหากันค่ะ ในเกมนี้จะมีตัวเลขที่ยังเหลืออยู่เพียงแค่ 4 ตัวเลขเท่านั้นค่ะ มีเลข 1 เลข 3 เลข 7 และเลข 9 จากนั้นก็เป็นภาพผลไม้ทั้งหมด 6 ภาพค่ะ มีส้ม น้อยนา มะม่วง ชมพู่ สับปะรด และองุ่นค่ะ เขาให้เรานะคะ หาตัวเลขที่อยู่ตรงกับผลไม้นั่นเองค่ะ ว่าแต่จะเป็นเลขอะไรบ้างนั้น เราหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่องแรกมีตัวเลขแสดงอยู่แล้ว นั่นก็คือเลข 1 ค่ะ ช่องที่ 2 เป็นรูปผลส้ม เอ๊ะ ตัวเลขไหนอยู่ตรงช่องนี้นะ เด็กๆ คะ ตัวเลขอะไรที่อยู่ต่อจากเลข 1 คะเด็กๆ อะไรนะคะ เลข 2 ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นตรงรูปส้มตรงนี้จะต้องเป็นเลข 2 นั่นเองค่ะ ช่องต่อไปก็มีตัวเลขปรากฏอยู่แล้วนั่นก็คือเลข 3 มาดูช่องต่อไปกันเลยค่ะ ช่องต่อไปเป็นน้อยหน่า เอ๊ะ ตัวเลขที่หายไปจากช่องนี้ ที่อยู่ตรงกับน้อยหน่าคือเลขอะไรนะ เด็กๆ คะ ตัวเลขอะไรที่ต่อจากเลข 3 คะเด็กๆ ลองนับกันดูสิคะ 1 2 3 แล้วก็ 4 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ช่องต่อไปเป็นมะม่วง เอ๊ะ ตัวเลขอะไรนะที่หายไปจากช่องของมะม่วง เมื่อกี้เรานับถึงเลขอะไรนะคะเด็กๆ เลข 4 เพราะฉะนั้นตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขที่ต่อจากเลข 4 นั่นเองค่ะ เลขอะไรคะ ลองนับกันดูนะคะ 1 2 3 4 ต่อไปก็เป็นหมายเลข 5 ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากเลยเด็กๆ มาดูช่องต่อไปอยู่แถวด้านล่างกันบ้างค่ะ รูปชมพู่ เอ๊ะ ตัวเลขไหนที่หายไปจากช่องชมพู่นะ เมื่อกี้มะม่วงเป็นอะไรนะคะ มะม่วงเป็น 5 เพราะฉะนั้น 5 แล้วก็ 6 นั่นเองค่ะ ตรงชมพู่ก็คือเลข 6 นั่นเอง คือตัวเลขที่หายไป ช่องต่อไปมีเลข 7 ปรากฏขึ้นมาอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปหานะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่องต่อไปเลยค่ะ เป็นช่องสับปะรด เด็กๆคะ ลองทายสิคะ ว่าตัวเลขที่อยู่ตรงช่องสับปะรดคือเลขอะไร เลขอะไรที่ต่อจากเลข 7 นะ เลข 8 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ตัวเลขที่หายไปจากช่องนี้ก็คือเลข 8 นั่นเอง ช่องต่อไปมีเลข 9 ปรากฏขึ้นมาอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องตามหากันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูช่องสุดท้ายกันเลย นั่นก็คือช่ององุ่น เอ๊ะ ตัวเลขไหนที่หายไปนะจากช่องนี้ เด็กๆคะ ตัวเลขอะไรที่ต่อจากเลข 9 คะ อ๋อ เลข 10 นั่นเอง ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ยังไม่จบเกมนะคะเด็กๆ เมื่อเราทราบตัวเลขที่หายไปแล้วนะคะ ให้เรานำตัวเลขนั้นมาเติมลงในช่องว่าง ให้ตรงกับผลไม้ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเติมตัวเลขกันเลย เริ่มจากรูปแรกเลยค่ะ นั่นก็คือรูปส้มนั่นเอง จำได้ไหมคะ ว่าส้มแทนด้วยหมายเลขอะไร หมายเลข 2 นั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนหมายเลข 2 ลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ภาพต่อไปชมพู่ค่ะ จำได้ไหมคะ หมายเลขที่อยู่ตรงชมพู่คือหมายเลขอะไร หมายเลขที่ต่อจากหมายเลข 5 คือเลขอะไรคะ เลข 6 นั่นเอง เด็กๆเขียนหมายเลข 6 ลงไปในช่องว่างแบบนี้เลยค่ะ รูปต่อไปสับปะรด จำได้ไหมคะ สับปะรดแทนหมายเลขอะไร หมายเลขที่ต่อจากหมายเลข 7 นะคะเด็กๆ 7 แล้วอะไรคะ 7 แล้วก็ 8 นั่นเอง เด็กๆเขียนหมายเลข 8 ลงในช่องว่างแบบนี้เลยค่ะ รูปต่อไป น้อยนา น้อยนานี่เลขอะไรนะ เด็กๆจำได้หรือเปล่า ตัวเลขอะไรที่ต่อจากเลข 3 คะเด็กๆ 3 แล้วก็ 4 นั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนหมายเลข 4 ลงในช่องว่างแบบนี้เลยนะคะ รูปต่อไป รูปมะม่วงค่ะจำได้ไหมคะ มะม่วงหมายเลขอะไร ต่อจากหมายเลข4เลยค่ะเด็กๆหมายเลข5ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆเขียนหมายเลข5ลงในช่องว่างแบบนี้เลยค่ะ และภาพสุดท้ายภาพองุ่นจำได้ไหมเอ่ยองุ่นอยู่ลำดับสุดท้ายเลยลำดับสุดท้ายหมายเลขอะไรคะ ต่อจากหมายเลข9นั่นเองค่ะ9แล้วก็10ถูกต้องแล้วค่ะองุ่นคือหมายเลข10นะคะเด็กๆเขียนเลข10ลงในช่องว่างแบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับเกมตามหาตัวเลขที่หายไปไม่ยากเลยใช่ไหมคะเมื่อเด็กๆทราบคำตอบกันแล้วเขียนคำตอบลงในช่องว่างให้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมเขียนตามรอยปะที่อยู่ด้านล่างสุดในหน้ากระดาษด้วยนะคะ ครูปุ๋ยขอขอบคุณเด็กๆทุกๆคนเลยที่ตั้งใจเล่นเกมกันในวันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในเกมหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย